ครับยินดีต้อนรับสู่รายการเพชรเดททรอยกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกมในตำนานที่ชื่อว่าหมากับแมวนั่นเองนะฮะเอาล่ะเรามาเริ่มเล่นกันเลย start อ่าอะไรกันเนี่ยโอ้ยช่างมันเถอะอ่านไม่ออก อ่า play เลยแล้วกัน play one อ๋อเรามาเป็นหมากันนะ โอ้สวัสดีครับ ฉันคือหมามาเฟีย เอาละนะแกโดนไหนแมวเอื้อ อะไรกันเนี่ยทำไมฉันปามันไม่โดน เอื้อไอ้เหี้ยเอ้ยแกนะแก เอาละ ไปเลย ไม่โดนอีกแล้วอ่ะ อย่าบอกนะมันจะโดนฉันเอื้อ โอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว อืม ไม่โดนโถ่อะไรกันวะเนี่ย โอ้โดนอีกแล้วทำไมมันเล่นยากอย่างนี้ แกนะแกอีกแมวบ้า วิ่งโดนเอง แอก มี skill อะไรกันบ้างเนี่ย เอาละไปกันเลยเที่ยว เที่ยว อืมโดนไป double สองเลยเป็นไงล่ะเอื้อจะตายห่าอยู่แล้วนะเนี่ย อืมฟื้นฟู เดี๋ยวตายก่อน อืม ทำไมมันโดนกูทุกนัดเลยวะ ดีละ แม่เขาให้เลยนี่เป็นไงล่ะ เอ็กโอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว skill อะไรวะเนี่ยใช้แม่งให้หมดเลย อีเอื้อ ไม่นะ แอกโอ้ยเล่นยากมากเลยครับท่านผู้ชม <laughs> เป็นเป็นเกมที่กวนตีนมากๆเลยอ่ะ นี่มันอะไรวะ เอาเล่นใหม่เล่นใหม่ เอองั้นคราวนี้เราเป็นหนูน้อยหมาหนูน้อยสวัสดี หนูคือหมาหนูน้อยนะ อย่าทำร้ายหนูเลย <laughs> เป็นไงล่ะ เกลียวปลาใช่ไม่โดนนั่นแหละเอออะไรวะเนี่ย อืมอือหือ ฉันจะปาไปไหนกันเนี่ย อืมอ๋อมันดูลมตรงนี้นี่เอง เออลมมาเอาเฮ้ย อ๋ออย่างนี้นี่เอง ผมไม่ได้เล่นนานฮะเลยลืมอ๋ออย่างนี้นี่เองเอาละไปเลยนี่ อ้าวเรามีอยู่ฝั่งนู้นอยู่ เอาแค่นี้ก็พอละมั้ง อ้าวไม่โดนเหรอ บ้าน่ะ เอ๊ะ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  นายหมานี่กวนตีนจริงๆ <laughs> แต่เราเป็นหมา เอาโอ้ลืมดู ช่างมันเถอะ ยังไงมันตีเราไม่โดนตอนนี้ อืม โอเคฮะ ผมเริ่มเล่นเป็นหน่อยๆแล้ว อืม สงสัยแมวไม่กล้าโจมตีหมาหนูน้อย เฮ้ยสวัสดีครับ ผมคือหมาหนูน้อย โอ้ยแมวห่วยเอ้ย เป็นไงล่ะ เอี้ยโดนกูได้ไงวะเนี่ย มันน่าจะตีกลับได้เนอะโอ้อึโอ้โดน damage แรงมาก เหมือนว่าทางแมวมันจะแรงกว่าทางหมาอีกนะฮะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โอ้ผมชอบเสียงนี้จริงๆ โอ้ โอ้ลืมดูอีกแล้ว อืมลงไปทางแมวแล้ว ไม่โดนเราหรอก โอ้ต้องแรงขึ้นมาอีกนิด อ่า ตอนนี้ลมเปลี่ยนทิศแล้ว คราวนี้เราต้องทำแรงๆหน่อยไอ้ชู นี่โดนเต็ม เอาละโดนกระดูกหมายักษ์ไปแดก แล้วมันไปทางแกอีกแมวเอ้ย นี่เป็นไง ไม่โดนฉันหรอก ไม่โดนฉันหรอก ฉันคือสุดยอดหมา ฉันคือ super dog ไงล่ะ <laughs> โอ้นายหมานี่กวนตีนจริงๆ เอาลืมดูอีกแล้วโอ้ อืม คราวนี้ลมมาทางเรา ใส่มันเข้าไป ไม่โดน เอื้อ มันตีโดนเราแล้ว อืม คราวนี้ลมไปทางมันสินะ งั้นก็ประมาณนี้แหละ นี่โดนเต็มๆ เหมือนว่าถ้าโดนกลางหัว damage มันจะแรงนะฮะ อืม คราวนี้ลมมาทางเราสูงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ ไม่โดน โอเค ผมเริ่มเป็นหน่อยๆแล้ว อึช โอ้ my god นี่เอาสองเท่าไปเด็ก <laughs> เป็นไงล่ะไอ้แมวห่วยไอ้แมว what the fuck อะอ่าอ่าอ่า yes โอ้หน้าไอ้หมานี่กวนตีนมากเลยฮะ เอาละครับจบไปกันแล้วนะครับสำหรับเกมหมากับแมวกันนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ด้านล่างนี้เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะฮะ เอาละครับ บ๊ายบาย